อ่ะยอดค่ะอ่ะงั้นพี่ถามเลยครับความรู้สึกวันนี้ค่ะได้เดบิวต์แล้ว
วันนี้ผมก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกทุกอย่างเลยเพลงแรกแฟนมีตแรก ทุกอย่างผมแบบใหม่มากเลยรู้สึกว่า ตื่นเต้นแต่ก็รู้สึกว่าวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะทำได้เต็มที่อยู่ครับผม
เราใช้เวลาเตรียมตัวนานขนาดไหนครับสำหรับงานวันนี้
เอาจริงๆแค่สองวันครับที่จะซ้อมซ้อมรวมกับพี่ๆนักดนตรีอะไรเงี้ยสองวัน
อืม อืม
ครับผม
อ่ะย้อนกลับไปยอร์ชเอนเตอร์เทนเมนต์มาจากอะไรครับผมเริ่มมาจากอะไรที่เราแต่งตั้งขึ้นมา
ตั้งแต่
มันคือบริษัทของผมเองที่แบบว่าตั้งขึ้นมาอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนจริงๆผมก็เข้าไปคุยหลายบริษัทครับตั้งแต่ผมกลับมาเนี่ยก็รู้สึกว่า อืม เปิดบริษัทเองดีกว่า ครับผม
นั่น นั่นแหละคือสาเหตุที่จะถามว่าทำไมถึงยอดจะตัดสินใจว่าเออเราจะต้องเปิดบริษัทเองยอดเอนเตอร์เทนเมนต์เอง
เพราะเหมือนมันสามารถทำอะไรได้หลากหลายครับไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะว่าพอสมมติเราเข้าไปค่ายนี้ค่ายเขาก็จะจับให้เราเป็น character นี้หรือว่าแบบ
อ่า
ให้ทำแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า
อืม
เออเราเราอยากเป็นคนที่ออกแบบหรือเราเป็นคนแบบไอเดียทุกอย่างเองมากกว่าก็เลยแบบว่ามาเปิดบริษัทเองแล้วเวลาเราแบบ ทำเพลงหรือว่าอยากได้ เอ็ม วี อะไรเงี้ยก็เราแบบสามารถ บอกเขาได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
กว่าจะมาเป็นกว่าจะมาเป็นยอร์ชมันยากขนาดไหนยากง่ายขนาดไหนคะพอกว่าจะมาตั้งค่ายมา
ก็
ยากแบบมากๆเพราะว่าผมเป็นคนที่ ร้องเพลงไม่ได้เลยคือแบบศูนย์มาก่อนอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่า เออเราได้แบบ กว่ากว่าแบบเราจะเริ่มเริ่มแบบเอ้ยมั่นใจในการร้องมากขึ้นก็แบบว่านานพอสมควรเลยครับหลายปีเหมือนกัน
จากการไปต่างประเทศมาเราได้ประสบการณ์อะไรตรงนั้นมาใช้ณจุดนี้บ้างยอด
จริงได้ได้ทุกอย่างเลยครับได้ทั้งแบบ พอเราไปอยู่ตรงนู้นเราแบบว่า เหมือนเราอยู่ต่อหน้าคนแบบเยอะๆแบบเนี้ยบ่อยครับหมายถึงว่าทุกเดือนทุกเดือนเราก็จะมีการแบบ ประเมินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วทีนี้ พอเราได้ขึ้นมาบนเวทีจริงๆเรารู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้น ครับผม
จากการฝึกฝนที่นู่นเราได้อะไรกลับมาบ้างอะยอด
มันได้ทั้ง ทั้งความคิดครับแล้วก็แบบว่า เออเราได้ไปเห็นแบบ ที่นั่นเขาเขามีการทำงานกันยังไงหรือว่าเขามีการแบบ ไอเดียต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็ดูแบบดูแปลกใหม่ดีแล้วพอเราได้กลับมาแล้วก็แบบเออเราก็ได้ในส่วนนั้นมา
ความภูมิใจในการเดบิวต์เป็นศิลปินเพลงแรกของเรามาแล้วซิงเกิลแรกเป็นไงบ้าง
ก็ รู้สึก โอเคนะผมรู้สึกโอเคแล้วก็เป็นเพลงที่แบบว่า เออผมตั้งใจอยากจะทำจริงๆแล้วก็พอได้พี่ทอยมาช่วยเนี่ยเรามันมันเลยออกมาแบบ perfect เลยครับผมก็รู้สึกว่า ผมโอเคกับเพลงแรก
มา
การทำงานกับเขาเป็นยังไงบ้างคะกับ ใช่ของ
สนุกดีครับ <laughs> สนุกมากแต่ว่าเราก็ พอเราอัดเสร็จลงมากินข้าวนึกนึกอะไรขึ้นได้ก็ขึ้นไปอัดใหม่อะไรแบบนี้ชิวๆมากเลยรู้สึกว่า วันที่ไปบ้านพี่ทอยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าสนุกสนุกดีเป็นกันเองมากเหมือนแบบเราไม่ได้มาอัดเหมือนเอาอัดเล่นๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันก็ออกมาดีมากๆครับผม
เราขายไอเดียเขาอะไรเข้าไปฮะว่าเราต้องการเพลงแนวไหนประเภทไหนยังไงถึงจะออกมาเป็นเพลงนี้
อืม ผมบอกว่าผมอยากได้ดนตรีประมาณนี้แนวแบบแนวนี้
อืม
พวกแบบความเร็วประมาณนี้อะไรเงี้ยครับมีความแบบฮิปฮอป
อ่า
อาร์ แอนด์ บี หน่อยๆหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ พวก ผมแบบมันมีเหมือนวันหนึ่งที่มันคิดคิดถึงเรื่องแบบเรื่องความทรงจำที่ดีอะไรเมื่อก่อนมาแล้วก็เลยรู้สึกว่าเราอยาก ถ่ายทอดเป็นเพลงให้คนได้ฟังก็เลยไปบอกพี่ทอยตามความรู้สึกตอนนั้นว่าแบบ เออเรารู้สึกยังไงเราอยากทำเพลงแบบไหนอะไรเงี้ย
เราเราอยากจะสื่อสารอะไรกับคนฟังฮะในเพลง
จริงๆมันก็ อยากสื่อสารให้เอ่อ เอ่อเหมือน ความทรงจำดีๆทรงทรงจำหนึ่งที่แบบว่าเอยเราเรา เราอยากอยากย้อนกลับไปแต่ว่ามันแบบ มันย้อนไปไม่ได้แต่ว่าเราสามารถนึกถึงมันเป็นนึกถึงเรื่องราวดีๆเก่าๆอะไรได้เราสามารถฟังเป็นแบบ เป็นเหมือนเป็นคนรักก็ได้หรือว่าเป็นเพื่อนหรืออะไรก็ได้ครับ ครับผม
ใช้เวลาคุยกับทอยนานไหมครับกว่าจะกว่าจะสำเร็จออกมา
จริงๆหนึ่งชั่วโมงเองครับหมายถึงว่า หนึ่งชั่วโมงปุ๊บพี่ทอยว่าโอเคเขากลับมาห่างหายกันไปแต่ช่วงนั้นพี่ทอยเหมือนไปต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็กลับมาพร้อมกับแบบ เอ่อเนื้อเพลง
อ่าฮะ
ฮุกก่อนอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า โอ้มันแบบเขาสามารถตีโจทย์ได้เร็วมากแล้วก็แบบทำออกมาได้แบบโอเคเลย
เมื่อกี้ทอยเมื่อกี้ ยอดพูดไปถึงว่ามันมีหลายเวอร์ชันมากเพลงนี้กว่าจะสรุปมาเป็นเวอร์ชันนี้เป็นไงฮะแต่ละเวอร์ชันที่ที่ออกมาแล้วมันเป็นเป็นเวอร์ชันนี้
ใช่ครับ ครับ คือ มันก็มันดีทุกชัวทุกทุกเวอร์ชันเลยครับแต่ว่าเหมือนเราแค่เปลี่ยนแบบเปลี่ยนท่อนฮุกเราเหมือนพี่ทอยอยากได้ท่อนฮุกที่มันแบบติดหูมากกว่านี้หรือว่าแบบมีอะไรที่มันแบบน่าจดจำอะไรก็เลยแบบแก้ไปแก้มาจนแบบได้มาเป็นอันนี้เป็นเอ่อสุดท้าย
อย่างภาพจำของยอดเองอะค่ะคนอาจจะมองว่าเป็นแบบแนวเต้นเลยทำไมซิงเกิลแรกจะออกมาเป็นแบบแนวช้าล่ะคะ
อืมผมรู้สึกว่า เหนื่อย <laughs> เต้นแล้วเหนื่อยก็เลยแบบว่า
เป็นเรื่อง
เหมือนเวลาไปออกงานอะไรก็ก็เต้นบ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบว่าเอ้ยเราพักบ้างร้องเพลงบ้าง
อืม
ครับผม
แต่ในตัว เอ็ม วี ที่ออกมา skill การเต้นของเราพอออกมานี่ก็แฟนคลับกรี๊ดเลยนะ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ใครใครดีไซน์นะคะเรื่อง
สั่งการดีไซน์เป็น
เอ็มวี
choreograph
หมายถึง
มาถึงท่าเต้นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในใน
เอ็ม วีค่ะ
เอ็มวี
ทุกอย่าง
อ่ะ
ถ้าเป็น เอ็ม วี นี่เอ่อมี เป็นพี่พี่เอิงครับผมที่แบบว่าเขาคอยกำกับให้แบบหลายๆหลายศิลปินแล้วอะไรแล้วก็ส่วนท่าเต้น คุณพี่พี่เอิงเขาก็บอกว่า เอาแต่เราแต่เราเลยเขาก็เปิดมา
อ่าฮะ
<laughs> เต้นอะไรก็เต้นไปเลยเขาก็แบบถ่ายถ่ายเอา
อย่างพอหลายคนคาดหวังว่าอยากเห็นเราเต้นเราซิงเกิลต่อไปเราจะเต้นมา หรือเราจะเรียนอยู่
จริงๆ
อยากเต้นมา
จริงๆก็ก็ เต้นได้แต่ว่าช่วงนี้เหมือนผมอยากชอบแบบว่าแนวฮิปฮอปอาร์
ชิว
แอนด์ บี แบบฟังชิลๆอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเอาไปเต้นเต้นยังไงดี
อาร์ แอนด์บีอ่าฮะ
ๆเออ
อ่า
ได้ครับ
อ่า
เออ
ให้ให้
ลุ้นไหมฮะกำหนดปล่อยทุ่มหนึ่งแล้ววันนี้
ไอ้นะครับ
ลุ้นไหมฮะวันกำหนดปล่อยทุ่มหนึ่งแล้ววันนี้
ลุ้นครับเมื่อกี้เปิดเปิดมาก็ลุ้นเหมือนกัน
อ่า
ว่าดูคนเดียวกับดูพร้อมทุกคนแบบอารมณ์มันต่างกันมาก
เห็นเสียงกรี๊ดกระแสตอบรับจากแฟนคลับที่มาให้กำลังใจวันนี้อุ่นใจขึ้นไหมฮะยอด
ครับผมก็รู้สึก เอ่อ ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ผมก็คงรู้สึกกดดันตื่นเต้นเลยแต่พอแบบ เหมือนพอเรามาได้เล่นเกมกันหรืออะไรต่างๆนะเรารู้สึกว่า เหมือนเป็นเป็นแบบเหมือนเราเป็นเพื่อนหรือเป็นครอบครัวมาดูเรามากกว่ารู้สึกว่าเราก็แค่แบบโชว์ให้เพื่อนให้ครอบครัวให้พี่น้องดู อืม
อย่างตอนนี้ ตัวยอดเองมีความมุ่งมั่นที่จะทำงานในเมืองไทยเป็นหลักไหมคะหรือว่ามีแผนในอนาคตว่าอาจจะไปเกาหลีอีกอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมัน ก็ อืมยังไม่แน่นอนอนาคตก็พยายามคิดคิดหลายๆหลายๆด้านอยู่ครับว่าว่าเราจะอะไรยังไงดี
แต่ที่แน่ๆตอนนี้ก็คือมุ่งในประเทศไทยกับแฟนก่อน
ใช่ครับ
อย่างอย่างงานที่ไทยเองนอกจากงานเพลงแล้วมีมีงานอย่างอื่นที่ plan ไปด้วยไหมคะ
จริงๆ ตอนนี้ยังไม่ได้ plan งานอื่นขนาดนั้นครับเพราะว่าเรื่องละครอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า เราทำมาตั้งแต่เด็กเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากลองทำอย่างอื่นบ้างละครเราก็แบบ ไว้อาจจะอาจจะมีบ้างแต่ว่าอาจจะช่วงนี้อาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเพลงซะส่วนใหญ่
จริงๆอาจจะกลับมามีติดต่อเข้ามาบ้างไหมคะเรื่องเรื่องงานแสดง
จริงๆก็มีติดต่อมาบ้างแต่ว่า ทางผู้จัดการก็บอกไปเลยว่าเออช่วงนี้ยังแบบ ยังยังยังขอทำเกี่ยวกับเพลงก่อนอะไรเงี้ยครับ
คือตอนนี้อยากให้ภาพชัดไปที่เรื่องของการเป็นนักร้องก่อน
อืม ก็ ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> ไม่รู้เหมือนกันรู้สึกว่าเราแค่อยากทำเพลงที่แบบ เราเราชอบหรือว่าเราอยากสื่อสารอะไรออกมาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างอ่ะก็อย่างผลงานเพลงนี้มีซิงเกิลแรกออกมาแล้ว
ครับ
วางแผนต่อไปอย่างฮะจะออกเป็นซิงเกิลที่สองที่สามหรือออก อี พี อัลบั้มไหมฮะ
โอ้จริงยังไม่ได้คิดเลยครับผม <laughs> ยังไม่ได้คิดเลยเพราะว่าเหมือนแล้วแล้วแต่ อารมณ์ด้วยพอแบบเรานอนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเราอยากเราอยากพูดเรื่องนี้ให้กับคนคนที่ได้ฟังอะไรเงี้ย เราก็จะแบบเอยอยากทำขึ้นมาจากนี้เราก็ก็ฟังเพลงนี้วนไปก่อนปั่นวิวไปก่อน
นี่มันก่อนแต่แต่การเปิดค่ายยอชเอนเตอร์เทนเมนต์มันจะต้องมีเสิร์ฟเสิร์ฟผลงานออกมาให้ให้แฟนๆได้ติดตามอยู่เรื่อยๆนะยอดยอดแทนเรื่องนี้ว่ายังไงฮะ
แต่จริงๆก็พยายามที่จะออกมาเรื่อยๆครับแต่ว่าคงจะเว้นเว้นช่วงสักหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยไม่ได้แบบติดติดกันขนาดนั้นแต่ก็ ถามว่าไอเดียมันออกมาตลอดมันก็ออกมาตลอดแหละแต่ว่าเราก็ยังแบบอยากให้เว้นเว้นไว้ก่อนนิดนึง
อ่ะพูดพูดถึงภาพเมื่อสักครู่นี้ก่อนพี่นุ่นวรนุชมามาเซอร์ไพรส์ด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าพี่นุ่นมาเซอร์ไพรส์วันนี้
ตกใจครับจริงๆตกใจทั้งพี่บูพี่นุ่นน้องอาอายน้องมิวอะไรเงี้ยเราเราแบบเราไม่รู้มาก่อน
อืม
<laughs> เราไม่รู้เลยในในสคริปต์เราก็แบบมีแค่แบบพูดคุยแค่นี้อ่ะมีโชว์จบแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขามาจู่พอมาปุ๊บเราก็ ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่า ไม่ได้เจอกันมาหลายปีพอสมควรครับผมแล้วพอเจอก็ทำตัวไม่ถูกแต่รู้สึกดีใจครับดีใจที่มาเป็นแบบมันก็เป็นงานสำคัญอย่างหนึ่งของผมในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เราพอมีทุกคนมาร่วมยินดีก็ดีใจครับผม
อย่างพี่นุ่นเองไม่ได้เจอนานแค่ไหนแล้วครับ
โอ้ย ตอนนั้นเจอล่าสุดน่าจะงานเปิดตัวอะไรสักผลิตภัณฑ์ของพี่นุ่นสักอย่างหนึ่งครับ
อ่า
เมื่อแบบ ห้าหกปีที่แล้ว
ห้าหกปี
ใช่
อ่าหลายคนชม
แต่ระหว่างนั้นก็ได้มีการพูดคุยอะไรกันอยู่บ้าง
ใช่ใช่ก็มีแบบว่า
เหมือนพี่นุ่นก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าโอ้โห cheer up เรามาตลอด
ใช่ครับผม
ซาบซึ้งน้ำใจคุณแม่ไหม
เออความรู้สึก
โอ้ ซาบซึ้งมากกับคุณแม่เลี้ยง
เออความรู้สึกความเป็นแม่ลูกกลับมาไหมฮะร้อน relate ไหมฮะไปถึงลำยอง
มาแล้วกลิ่นแล้วยาดองลอย
ย้อนคิดถึง อยากกลับไปเล่นละครนู่นนี่ไหมครับ มีแผนอะไรบ้างไหมฮะ
จริงๆก็อืมยังเว้นไว้ก่อนครับรู้สึกว่าตอนนี้ยังสนุกกับการแบบว่าเราทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าอยากทำนี้ไว้ก่อนเพราะว่าละครก็เล่นมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยก็เลยว่าพักๆก่อนเพราะว่ามันจะค่อนข้างเครียด นิดนึง
ยอมรู้สึกไงบ้างกับคนที่คำพูดที่คนบอกว่าลูกแม่ลำยองเก่งทุกคนเลย
เออจริง
อ๋อ <laughs> ก็ดีใจดีใจแล้วก็ดีใจแทนน้องแม็กน้องเมลิกด้วยครับผมตอนนี้ก็
เออ
ทุกคนก็แยกย้ายกันไปแบบว่าทำตามฝันเลยทำอะไร
อืมถ้าย้อนกลับไปตอนนู้นจนถึงตอนนี้อะค่ะยอนคิดว่าตัวเองมามามาไกลขนาดไหนมันมันเกินฝันที่เราคิดไปไหม
มาไกลแค่ไหน
เกินไปแบบเกินไปเยอะครับผม เพราะว่า เหมือนตอนเด็กเราก็แค่ทำตามที่ที่พ่อแม่บอกหรือว่า เรามีเราเราเราต้องเรียนเราก็เรียนเราเราต้องเล่นละครเราก็เล่นละครแต่พอแบบ เราก็ไม่คิดว่าเราผมจะมีเพลงเพราะว่าผมไม่ชอบการร้องเพลงเลยตั้งแต่เด็กมีปมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า กว่าที่จะแบบ กล้าร้องมันก็ยาก ครับผม
ย้อนรู้สึกไงบ้างว่าที่คนไทยเขา
แปลว่างานส่วนใหญ่
support เรามาโดยตลอดและให้กำลังใจมาตลอดทางที่ระหว่างเราไปอะไรเงี้ยเราดีใจแค่ไหนกับสิ่งที่เขา
เออใช่
ให้กำลังใจเรามา
ก็ดีใจมากๆดีใจตั้งแต่วันแรกที่เขาเชียร์เราอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบ อืม ก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับที่คอย support มาตลอดไม่ว่าตั้งแต่ไม่ว่าจะวันที่อยู่นู่นหรือว่าอยู่ที่ไทยหรืออะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่คอย support
คิดว่าเราทำฝันของเราสำเร็จอย่าง
ก็ถือว่าสำเร็จไปแล้วส่วนหนึ่งแต่มันก็ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่ผมยังอยากทำอยู่ครับ
อ่ะแล้วสูงสุดคืออะไรฝัน
สูงสุดอืมยังบอกไม่ได้ครับ บอกไม่ได้
ครับ
ที่ใหญ่สุดในชีวิตเลยครับตั้งแต่เกิดมา ยี่สิบเอ็ด ปีก็ไม่คิดว่าผมจะต้องมาโชว์ หรือมาจัดแฟนมีตอะไรในวันในงานวันเกิดตัวเองหรือว่ามีเพลงวันแรกในวันเกิดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า เป็นเป็นปีหนึ่งที่น่าจดจำครับ
โชว์สอง
วันมันเกิดปีนี้ความรู้สึกเราเป็นไงครับยอด
ครับ
วันวันเกิดปีนี้ความรู้สึกเราเป็นยังไงมีแฟนของแฟนกลับมาร่วมอวยพรวันเกิดเป็นไง
วันนี้ วันนี้ตื่นเต้นมากมากกว่าทุกปีเลยเพราะว่าทุกปีผมก็จัดแค่เล็กๆครับจัดแบบว่าไปที่สถานสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ากับแฟนคลับ
อ่า
นิดหน่อยอะไรเงี้ยไม่ได้แบบถึงขั้นมาห้างอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า ตื่นเต้น
แสดงว่านี่คือเซอร์ไพรส์ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยมีวันเกิดมาเลย
ตั้งแต่เคยมีวันเกิดมา
ใช่ครับ
มีของขวัญวันเกิดอะไรให้ตัวเองไหมครับยอดสำหรับปีนี้
อืม สำหรับตัวผมก็ไม่ได้อยากได้อะไรแค่แบบว่าเรา มีความสุขกับการใช้ชีวิตทั่วไปหรือว่า สนุกกับสิ่งที่ทำครับผม
ยอดจ๋า
มีอะไรไม่มีแล้ว
อ่ะยอดจ๋าตอนนี้รู้สึกว่าเราเป็นหนุ่มฮอตไหมตั้งแต่กลับมา
โอ้ยไม่ขนาด
เออ
<laughs> ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นครับผม
ตั้งแต่กลับมานี่มีพรีเซนเตอร์จองตัวไปกี่ตัวแล้วคะ
ก็มีอยู่บ้างสองสามตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราถือว่าเราฮอตไหม
ร้อนครับตอนนี้เสื้อ
เอาถอดกันลูก
ร้อน
น้องบอกว่าร้อน
จริงๆมันมันมีความตกใจไหมอะ อ่า มันมีความตกใจไหมกับการที่แบบว่ากลับมาไทยแล้วมันกลายเป็นบูมแล้วคนแบบว่าแห่มาชื่นชมเราแล้วก็แบบติดตามผลงานเราเยอะมาก
เอาต่อต่อตามบอสต่อต่อครับ
ก็ตกใจครับก็ไม่คิดว่าคนที่จะแบบให้ความสนใจเรา เยอะกว่าเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่า อืม ดีใจที่
อืม
ที่ยังมีคนแบบติดตามเราอยู่เพิ่มขึ้นครับผม
อืมมันกลายเป็นความกดดันในการทำงานในฐานะศิลปินไหมคะ
ก็ไม่ได้เป็นความกดดันอะไรครับเพราะว่า เหมือนเราก็สนุกกับสิ่งที่ที่ที่ทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แค่แบบว่า อยาก ทำเพลงออกมาให้ให้ให้เพื่อนๆฟังแค่นั้นครับผม
อืม
ฝากซิงเกิลหน่อยไหม
แล้วฝากเพลงค่ะ
ก็ฝากเพลง Seven ด้วยนะครับเป็นเพลงแรกของผมแล้วก็เอ่อสามารถไปฟังได้ที่ YouTube ยอด Entertainment นะครับผม
ปีนี้
ช่วยกันดูเยอะครับ
ได้ปีนี้ปี
ครับ
อ่า